ฮัลโหลเช็คเช็คถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้ออะไรแต่ไม่อยากเจ็บเองนะครับขอให้บอกมาเพราะกิมจะลองให้ เฮ้ยไม่เสียงไม่ออกวะ อ๋อ ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครได้ลองตามในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นคนแชร์กันเยอะๆว่ามันคือไดร์เป่าผมนั่นเองนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยแทนที่ว่าคุณจะต้องถือไดร์แล้วก็เป่าด้วยตัวเองคุณสามารถที่จะตั้งมันวางไว้กับพื้นแบบนี้นี่แหละแล้วก็นั่งเฉยๆให้มันเป่าจนหัวแห้งได้อ่ะก็เดี๋ยว เพื่อความสบายในการรีวิวนะก็เดี๋ยวค่อยๆขอนั่งลอง เล่าให้ฟังละกันนะครับผมตัวไดร์เป่าผมอันนี้เนี่ยคือจริงๆมันก็เนี่ยแหละคือตะกี้เห็นหน้าตาไปแล้วมันก็จะเป็นก้านแบบนี้เนี่ยแหละนะครับผมในกล่องเนี่ยจริงๆก็จะมาเป็นประกอบด้วยสามชิ้นนะครับก็คือจะมีฐาน มีแท่งตัวนี้แล้วก็มีเจ้าก้อนนี้อีกหนึ่งก้อนนะครับคือตัวนี้เนี่ยมันก็จะประกอบเองง่ายๆนะครับผมคือต่อให้คุณไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ชอบประกอบใดๆคุณก็สามารถที่จะ จัดการได้โดยที่เนี่ยแหละก็คือแค่เอาตัวของฐานมาประกอบกับตัวแกนด้านล่างนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้เลย นะครับก็พร้อมใช้งานแล้ววิธีการใช้เนี่ย ก็ แค่เสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่มพร้อมเริ่มใช้งานนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึงแล้วกันว่ามันใช้งานอย่างไรบ้างและการมันทำอะไรได้บ้างคือตัวของไดร์เป่าผมตัวนี้มันจะมีความหนักอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องมีการถ่วงให้มันไม่ล้มไม่ล้มอะไรมานี้นะครับผมแล้วก็ เราสามารถที่จะปรับความสูงของเจ้าไดร์ตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าไอตัวความสูงตรงนี้เนี่ย มันจะต้องใช้แรงในการดึงนิดนึงนะมันจะมีความหนืดๆอยู่พอตัวนะครับผมก็ปรับตามว่าเราใช้ที่ไหนแล้วกันคือถ้าต้องการนั่งกับพื้นก็ได้นะนั่งบนเก้าอี้ธรรมดานั่งบนโซฟานั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้งอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเลยนะครับผมโดยที่เขาจะบอกว่าระยะนะครับผมของเจ้าตัวของไดร์ตัวนี้เนี่ยที่ลมมันเป่ามากับหัวเราจะมีระยะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะก็พยายามอย่าให้มันใกล้เกินไปแล้วกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะ แรงเกินหรือว่ามันร้อนเกินอะไรพวกนี้ได้นั่นเองนะครับรูที่ลมออกมันจะมีอยู่สองรูนะครับผมไอ้ตรงด้านหลังนี้ก็จะมีรูอยู่นะครับผมก็จะเป็นช่องลมนั่นแหละก็จะดูดลมเข้ามาแล้วก็เป่าออกที่ตัวช่องสอง สองอันตรงนี้นะครับโดยระยะห่างของด้านหลังตรงนี้กับตัวผนังตรงนี้เนี่ยคือก็แนะนำว่าจะต้องมีระยะไม่น้อยกว่า สามสิบ เซนนะครับจะได้มีให้ลมมันเข้าไปได้นั่นเองส่วนการควบคุมอื่นๆเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะครับผมว่าอยากให้มันมีองศาประมาณไหน ถ้าเกิดใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะเก็บลงมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าต้องการใช้แบบให้มันเป่าเต็มเต็มเก้าสิบองศาเนี่ยมันก็สามารถปรับได้สูงสุดแบบนี้เลยแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยจะสามารถสั่งเปิดปิดได้โดยการที่จะมีตัวปุ่มเปิดปิดสัมผัสอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับโดยเราจะต้องทำการกดเปิดตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้วมันก็จะมีเสียงตีดออกมาใช่ไหมแล้วก็สามารถเลือกปรับว่าจะเป็นลมร้อนลมเย็นหรือว่า สลับกันไปสลับกันมานะครับแต่ว่าจะง่ายขึ้นกว่านั้นอีกจริงๆก็คือว่ามันจะมีเป็นตัวของรีโมทด้วยนะครับผมก็ถือที่มือแล้วก็กดสั่งเปิดได้เลยนะครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากจะได้เป็นลมร้อนลมเย็นนะครับผมหรือว่าเป็นลมร้อนเย็นสลับกันนะครับแล้วก็เลือกความแรงลมตรงนี้เนี่ยได้ทั้งหมดสามระดับนะครับโดยไดร์เป่าผมตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่ามาเป็นร้อนหรือเป็นเย็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าต้องการจะเพิ่มอุณหภูมิก็แค่กดบวกถ้าเกิดว่ารู้สึกร้อนเกินไปก็กดลบเพื่อลดอุณหภูมิลงมาแค่นี้เองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เหนือกว่าไดร์เป่าผมหลายๆตัวแล้วเพราะว่าคือโดยมากที่เคยเห็นเนี้ยมันก็จะมาเป็นไม่ร้อนก็เย็นไปเลยใช่ไหมแล้วถ้าเกิดต้องการจะปรับจากร้อนเป็นเย็นเนี่ยก็สามารถกดได้แบบรวดเร็วนะก็คือเลือกไปเลยอยากเย็นก็กดตัวเกล็ดหิมะอยากร้อนก็กดเป็นพระอาทิตย์แค่นี้เองนะครับผมสะดวกมากแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวฐานนะก็สามารถแกะออกมาเปลี่ยนได้ในกรณีที่มันใช้หมดแล้วนะครับแล้วพอใช้งานเจ้าตัวรีโมทตัวนี้เสร็จเนี่ยคือเขาก็จะมีที่เก็บอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งความเจ๋งของมันจะอยู่ที่ว่ามันมาเป็นแม่เหล็กเลยนะครับผมแค่เอาไปวางเนี่ยมันก็จะดูดดึ๊บเข้าไปแสนเท่ โดยตัวมันเองเนี่ยถามว่างานประกอบและวัสดุเนี่ยถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเรียกว่าดี สมราคาของมันอะเรียกว่าถ้าว่าเอาไปตั้งเอาไว้ในห้องนอนในห้องในคอนโดหรือมาเนี้ยก็ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งทิ้งเอาไว้ได้แล้วก็แบบเออใครไปเดินผ่านไปผ่านมาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเออมันดูน่าเกลียดแต่อย่างใดนะครับ ดีอะดีดีกว่าที่คิดนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันจริงๆดูดีกว่านะว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคนผมหนาๆอย่างผมอย่างนี้เนี่ยจะใช้เจ้าเครื่องไดร์เป่าผมเงี้ยคือโหสามชั่วโมงอะยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเราไปหาคนที่ผมยาวๆสักนิดนึงแล้วกันมาลองมันจะได้แบบชัดเจนว่าต้องใช้เวลานานขนาดไหนมีความแตกต่างจากพวกการใช้ไดร์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยอย่างไรบ้างครับ เราก็อย่างแรกเลยที่น้องๆพูดกันว่าชอบไอ้ตัวนี้มากๆก็คือว่าไม่ต้องใช้มือเนี่ยถือไดร์เอาไว้นะครับผมทำให้เอามือเนี่ยก็เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมจะเล่นมือถือทำงานแต่งหน้าหรือว่าอะไรเนี่ยก็ได้หมดนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องมีการขยับหัวเอาเองนะก็เพื่อให้ลมมันทั่วถึงนิดนึงซึ่งการขยับหัวให้โดนลมทั่วๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าเราเราคงไม่ได้อยากจะขยับเครื่องไปมาหรอกนะครับผมเพราะว่าจริงๆหมุนตัวเองก็น่าจะง่ายกว่าหมุนเครื่องแหละนอกจากนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้มือสองข้างนะครับผมในการจับทั้งหวีม้วนแล้วก็จับผมเพื่อทำให้มันสามารถเซตตัวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหากนะคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำการไดร์ผมเนี่ยคือมือเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้อง ไดร์อย่างเดียวอะเพราะว่าหมดไปแล้วสองมือนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าคือมือทั้งสองมือก็จะว่างเลยไงจะทำอะไรก็ได้นะแล้วก็การปรับแต่งโดยการมีรีโมทเนี่ยก็ถือว่าทำให้ทำงานได้ไวหยิบง่ายอะไรประมาณนี้พอสมควรนะครับไม่ต้องหันไปมองก็หยิบได้นะแล้วก็เวลารู้สึกร้อนหัวก็กดปิดเปลี่ยนลมได้ทันทีนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนลมได้ไวด้วยไม่ต้องรอนานนะครับตรงนี้เนี่ยเราแนะนำให้ใช้เป็นตัวรีโมทมากกว่าตัวทัชนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวด้านล่างนี้เนี่ยแอบกดยากเราก็กดไม่ค่อยติดอีกต่างหากนั่นเองก็เรียกว่ามีเอาไว้เนี่ยในกรณีที่รีโมทหาไม่เจอนะฮะหรือว่าแบตมันหมดอะไรประมาณนี้ก็ใช้ตัวนี้ไปแทนพลางๆก่อนพอได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีการใช้ไฟเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับแต่ถ้าใช้งานเป็นลมเย็นทั่วไปเนี่ยมันก็จะไม่ถึงนะครับผมก็จะไม่ได้กินไฟอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยประสบการณ์การใช้งานหลังจากที่สาวๆได้ลองใช้ดูนะครับผมเขาก็จะมีบอกแหละว่าคือตัวนี้เนี่ยถ้าใช้นานๆไปมันก็จะมีกลิ่นเป็นไอร้อนออกมาซึ่งจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของไดร์เป่าผมทั่วไปมั้งน่าจะคล้ายๆกันหมดเราก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันทำความร้อนเยอะเกินไปจนมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มตัวไดร์มันรับไม่ไหวเนี่ยเขาก็จะมีการตัดความร้อนให้เองด้วยเหมือนกันนะก็เป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับที่มีให้เรานอกจากนี้เนี่ยตัวมันเองก็มีการปล่อยประจุไอออนออกมานะซึ่งมันก็จะเป็นแบบเดียวกับพวกไดร์เป่าผมของยี่ห้อดังๆนะครับผมที่จะบอกว่าการมีการปล่อยประจุไอออนออกมามันจะทำให้ช่วยถนอมผมให้มันแบบว่าเป่าไปแล้วผมจะไม่แห้งแตกปลายอะไรก็ว่ากันไปก็ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องเสียงเนี่ยส่วนตัวเท่าที่ฟังดูก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ ดังหรือว่าเบากว่าพวกไดร์เป่าผมทั่วไปนะก็เท่าที่ลองดูก็จะได้เสียงเดซิเบลก็ใกล้เคียงกันพอสมควรส่วนข้อที่เอ่อเสียดายหรือว่าอยากให้มันมีเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมเท่าที่ใช้ใช้กันมาเนี่ยอันแรกเลยก็คืออยากให้มันมีกลไกที่มันสามารถที่จะหมุนได้ตัวตัวเองเหมือนกับเป็นพัดลมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกคือถ้าจะใช้ที่หนึ่งคือเราก็ต้องแบบเป็นชาวร็อกนิดนึงคือแบบ หมุนน่ะคือต้องหมุนหมุนเพื่อให้มันเป่าทั่วๆไงแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ตัวมันเองมันสามารถที่แบบหมุนเป็นพัดลมได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เป่าหัวเราได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ตัวมันเองด้วยความที่มันเป็นแบบตั้งพื้นเนาะมันก็เลยต้องมีความหนักถ่วงเอาไว้นะครับผมไม่ให้มันล้มได้ง่ายๆ เอ่อก็เลยทำให้การที่จะเก็บอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีความลำบากนิดนึงละกันแล้วก็ตัวสายเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีการทำมาให้แบบเป็นแบบสายที่เก็บสะดวกสะดวกเลยอะถ้าใช้อยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอะไรมาเนี้ยก็จะต้องเสียบสายทิ้งเอาไว้ไปเลยอะไรมานี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดมีการใส่ล้อไว้สักนิดนึงเนี่ยคนที่แบบอาจจะแรงน้อยๆหน่อยก็น่าจะทำให้เคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยสรุปของเจ้าเครื่องเป่าผมตั้งพื้นตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถามว่ามันโอเคไหมผมเองคงคงเฉยๆ แต่ว่าสาวๆก็บอกว่าเฮ้ยชอบอยู่เหมือนกันดีโดยตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ซื้อมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคือผมมี เสร็จความเป็นเจ้าของมันอยู่ประมาณ ห้า นาทีในการเอามายืมยืมมารีวิวนี่แหละ คือน้องเขาซื้อต่อไปเรียบร้อย โอเคแหละแสดงว่าเขาถูกใจจริงๆ โดยราคาของไอ้ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท คือไม่ได้ถูกเลยนะ คือจริงๆมันก็จะมีหลายร้านที่เอาเข้ามาขายนะตั้งแต่ราคา สองพัน กว่าบาทอะไรประมาณนี้ก็มีนะ ต้องดูดีลอะแล้วผมคิดว่าตอนนี้มันคือการเก็งราคากันพอสมควร คือพอใครมีของก็แบบมีการปั่นราคากันขึ้นไปอะนะครับเอ่อถึงเวลาจริงๆต่อไปผมเชื่อว่าน่าจะราคาลงกว่านี้แหละ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยจริงๆคือไปเจอมาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แต่อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อมาลองนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นขาสำหรับประกอบกับไอตัวไดร์เป่าผมนะครับ อันนี้เนี่ยราคาเรียกว่าถูกกว่าเจ้าตัวนี้ไปประมาณ สิบ เท่าได้ โดยที่เราก็แค่เอาไดร์เป่าผมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไปแขวนกับขา เราก็ให้มันจับถือเอาไว้ให้ แล้วเราก็นั่นแหละก็คงต้องเหวี่ยงหัวไปเอง แต่พูดถึงตอนนี้แล้วจริงๆเราก็ยังไม่เคยรู้เลยนะว่าจริงๆตอนนี้มันคือแบรนด์อะไรกันแน่ใช่ไหมอ๋อนี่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 เขามีเขียนอยู่ พินพิน Pinshile เพราะไอ้ตัวนี้มันคือตัวแรกมันไม่ใช่พินอ่ะมันอ่านว่าพิน พินฉี พินฉีเลอ
มันจะอ่านให้ไหมอะ
พินฉีเหลอ
Two hours later.
คือเขามีการเขียนชื่อภาษาอังกฤษกำกับด้วยนะ ว่ามันคือ Pinshile พินชาลพินชิลอะไรสักอย่าง แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาจีนจริงๆเนี่ยมันอ่านว่าพินชื่อเลอร์นะครับ นั่นแหละเป็น product แห่งความสุข ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เผื่อว่าใครมีคนถามว่ามันแบรนด์นี้มันอ่านว่าอะไรก็นี่แหละพินชื่อเลอร์นะ ประมาณนี้นะครับผมเอามาลองให้ดูกันเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครถูกใจชิ้นสินค้าชิ้นนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเรานะครับผมแล้วก็กดแชร์บอกเพื่อนๆที่น่าจะอยากได้เจ้าตัวไดร์เป่าผมตั้งพื้นตัวนี้กันด้วยละกัน แล้วก็ครั้งหน้าถ้าเกิดไม่อยากจะพลาดว่าเราจะมีอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกเนี่ยก็กด subscribe ติดตามช่องเราไว้ได้ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกัน จากวันนี้ไปแล้ว bye bye